กินข้าวผัดนะคะ กินข้าวผัดก่อนกินยาพี่น้อง ปวดแขนแฮง แขนอักเสบพี่น้อง ทรมาน กินข้าวผัดก็สิกินยา ข้าวผัดหมูใส่ไข่นะคะทุกคน วันนี้มีกล้วยนำนะจ๊ะ กล้วยซื้อมาเมื่อวาน เอามาบังกล้องเฮ็ดจังใด เอาข้าวนี่ตักใส่แก้วแล้วไปอุ่นเอา ยุงเข้ามาในทางใด ว่าปิดประตูอยู่ ยุงสองสามตัว โตใหญ่ๆ
แม่อยากไปทะเล อยากไปทะเลไปหาหอย เหมือนเดิม แดดออกพอดี
เอาน้ำให้แม่กินหน่อยค่ะ
แม่ แดดออกแล้วไปทะเลได้ไหม
น้ำเย็น
แดดออกแฮงๆ ไปทะเลเนาะ
มันแฮงอะ มันแดด แม่บ่อยากไป ถ้ามันแดด มันร้อน
มันร้อน เล่นน้ำทะเล หอย
ไม่เอาน้ำอันนี้ ไปเอาน้ำเย็นมา
แม่ เอ้า นี่
แก้วล้างก่อนนั่นนะแก้ว
มีน้ำ
ล้างแก้วก่อน ล้างก่อน ไปเททิ้ง
แม่ ถ้ามีแดดแรงเนี่ย ไปเล่นน้ำทะเล ได้ไหม เล่นน้ำทะเล ไหนแม่บอกว่าแดดออกแรง
ข้าวผัดหมูใส่ไข่ก็แซ่บอยู่ กินร้อนๆ นะคะ เอาเต็มแก้วเลย แล้วสิกินยาพร้อม ปวดแฮงพี่น้อง
เอ้า มือแม่ยกได้นิดหน่อยเหรอ มือแม่ทางซ้ายอ่ะ
นั่นแหละ เอาใส่แล้วไปเวฟเอา เวลาเอากล่องมันไปทิ้งขยะเนาะ สีดำเนี่ยเนาะ ห้องครัวเลยลูกนะ ห้องครัวมีถุงอยู่
เอา ไหนอะ
ทิ้งเลย นั่นไง เออ ห้อยอยู่นั่นน่ะ ถุงดำน่ะ ข้างฝาน่ะ
ไหน
เห็นไหม นั่นแหละ
นี่เหรอ
นี่แม่ ถุงดำเนี่ย แม่เหลียวเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ เออ โอ้ย มันนี่เอาซ้อนออกแล้ว เขาไปเวฟ เอาซ้อนออก
5 นาที
อุ้ย อย่าเอาฮอด 5 นาทีได้
โอ้ย จ้ะ
แก้วแตกเลยนะ
ฮะ
แก้วมันจะแตก รีบไปกดออกเลย อย่าเพิ่ง ให้มันอุ่น อุ่นแล้วก่อน อย่าเพิ่ง เดี๋ยวแม่บอก เดี๋ยวแม่บอกเอง อย่าไปเหลียวเบิ่ง ถ้าแก้วมันแตก อย่าไปมองแบบนั้น ถ้าแก้วมันแตกมันจะเข้าตาเจ้าของ
แม่ เปิดได้ไหม
รออีกนิดนึง มาพอแล้วเห็นไหม เรียบร้อยแล้ว
โอเคแล้ว
เออ เอาผ้าจับเด้อ มันฮ้อนเห็นบ่น่ะ นี่ผ้าขนหนูน้อยนี่ นี่แห้งๆ
เอาจะได้ผ้าออกมาเช้า
นั่งกินในโต๊ะนั่นก็ได้น้อย โต๊ะที่แม่ชาร์จแบตเตอรี่อะ ยุง ยุง พี่น้อง ยุง โอ้ย ยุงตัวบักใหญ่ ฉีดยายังบ่ตาย ยุงก็ได้
นี่จ่อยกว่านี้ นี่จ่อย จะนี่อ่ะ นี่จ่อยกว่านี้ นี่
เอาเสียงลงด้วยเด้อ เสียงดังเด้อ
โอเค
นั่งกินนั่นแหละ น้อยๆ ก็กินข้าวผัด พอแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว วันนี้ก็สิมากินกล้วย กล้วยสุกซื้อมาเมื่อคืน หวานกำลังกินเลย กินแล้วก็กินยาเนาะจ้ะ นุ้ย
นี่
กินนะแม่เฮ้ย
ชอบ
กินไหมลูก
อยากไปทะเลตอนแดดออก จะได้มาทะเล
โทรศัพท์จะตกได้เนาะ <coughs> โทรศัพท์สิตกแตกได้นะ เสียงแหบ อาหารมื้อนี้เรียบร้อยทุกคน กินยาก่อนนะ ใส่ซองยามาให้แม่หน่อยลูก นี่ นุ้ย เอาซองยาให้แม่หน่อยเร็วๆ เอาเสียงลง เอาเสียงลง เสียงลง บอกว่าเอายาให้แม่หน่อย ใส่บ่ได้ บอกยาก
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยิน เธอเล่นโทรศัพท์ไง ดูนิดนึงแล้วไปให้พ่อไม้เลยนะ โอเคไหม เอาโทรศัพท์ไปคืนพ่อไม้เลยนะ เบิ่งโทรศัพท์หลายจนติด เบิ่งเป็นเวลาใครอยู่ ยาแก้อักเสบนะคะ บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้ออักเสบ เอ็นอักเสบนะคะทุกคน ไปอนามัยมาเมื่อวานนี่กะซั่นบ่ไหวแฮง ทายาแล้ว ไคแหน่ ขยับได้นิดนึง แต่ก็ยังปวดแฮงคือเก่าพี่น้อง ก็ยังดีกว่าเมื่อวานนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไว้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิป สวัสดีค่ะ